สิ่งที่จะเกิดกับวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น อนาคตดูสดใส และเต็มไปด้วยโอกาส โดยเฉพาะในด้านการงานและความสัมพันธ์ส่วนตัว การงานมีแนวโน้มที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างรวดเร็วอาจมีโอกาสได้รับตำแหน่งใหม่ หรือได้รับความไว้วางใจให้รับผิดชอบงานที่สำคัญยิ่งขึ้นความสามารถและความมุ่งมั่นของคุณจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ การเงิน ดวงการเงินค่อนข้างดีมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตจากการลงทุน หรืออาจมีลาภลอยเข้ามาโดยไม่คาดคิดแต่ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรัก ความรักราบรื่นมีความสุขความสัมพันธ์กับคนรักมั่นคงแข็งแรงสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแท้ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรดูแลเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งที่ควรระวัง ความใจร้อน ควรใจเย็นและอดทนให้มากกว่าเดิม เพราะความใจร้อนอาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆไปได้ ความกดดัน ความสำเร็จที่เข้ามาอาจทำให้คุณรู้สึกกดดัน ควรหาเวลาพักผ่อน และทำกิจกรรมที่ชอบเพื่อผ่อนคลาย การเปลี่ยนแปลง ชีวิตของคุณอาจมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างมาก ควรเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นให้ดี สีมงคล สีเหลือง สีแห่งความสุขความเจริญก้าวหน้าและความมั่งคั่ง สีทอง สีแห่งความสำเร็จและโชคลาภ สีส้ม สีแห่งพลังงานและความกระตือรือร้น สีที่ควรหลีกเลี่ยง สีดำ สีแห่งความโชคร้ายและความล้มเหลว สีแดง สีแห่งความขัดแย้งและความรุนแรง หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น อนาคตของคุณดูสดใส และเต็มไปด้วยโอกาส โดยเฉพาะในด้านความสัมพันธ์และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความสัมพันธ์ คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้างทั้งเพื่อนครอบครัวและคนรักความรักของคุณจะราบรื่น และมีความสุขหากยังโสดอยู่จะมีโอกาสได้พบรักแท้ การเรียนรู้ คุณจะเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เสมอการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตนเองได้อย่างมาก การงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานอาจได้โยกย้าย หรือมีโครงการใหม่ๆ เข้ามาแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรดูแลเรื่องอารมณ์อาจมีอาการเครียดหรือวิตกกังวลได้ง่าย สิ่งที่ควรระวัง อารมณ์ ควรควบคุมอารมณ์ให้ดีเพราะอาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับผู้อื่นได้ ความไม่มั่นคง อาจรู้สึกไม่มั่นคงในบางช่วงเวลาควรหาคนที่ไว้ใจปรึกษา การตัดสินใจควรใช้เวลาในการตัดสินใจให้รอบคอบ สีมงคล สีขาว สีแห่งความบริสุทธิ์และความสงบ สีฟ้า สีแห่งความสงบและความคิดสร้างสรรค์ สีเขียว สีแห่งการเติบโตและความอุดมสมบูรณ์ สีที่ควรหลีกเลี่ยง สีแดง สีแห่งความร้อนแรงและความขัดแย้ง สีดำ สีแห่งความโชคร้ายและความล้มเหลว หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันอังคารในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อนาคตของคุณดูสดใส และเต็มไปด้วยพลังงาน โดยเฉพาะในด้านการงานและความมั่นใจในตนเอง การงาน คุณจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างรวดเร็วอาจมีโอกาสได้รับตำแหน่งใหม่ หรือได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานที่สำคัญยิ่งขึ้นความสามารถและความมุ่งมั่นของคุณจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ การเงินดวงการเงินค่อนข้างดีมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตจากการลงทุน หรืออาจมีลาภลอยเข้ามาโดยไม่คาดคิด ความรัก ความรักราบรื่นมีความสุขความสัมพันธ์กับคนรักมั่นคงแข็งแรงสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแท้ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กน้อยจากความประมาท สิ่งที่ควรระวัง ความใจร้อน ควรใจเย็นและอดทนให้มากกว่าเดิม เพราะความใจร้อนอาจนำมาซึ่งความขัดแย้งได้ สุขภาพ ควรดูแลสุขภาพให้ดี โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน เพราะการทำงานหนักเกินไปอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ สีมงคล สีแดง สีแห่งพลังงานและความมั่นใจ สีส้ม สีแห่งความสุขและความกระตือรือร้น สีเหลือง สีแห่งความเจริญก้าวหน้าและความมั่งคั่ง สีที่ควรหลีกเลี่ยง สีฟ้า สีแห่งความเศร้าหมองและความเหงา สีเขียว สีแห่งความอิจฉาและความริษยา หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันพุธในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น อนาคตของคุณดูสดใส และเต็มไปด้วยโอกาส โดยเฉพาะในด้านการเรียนรู้และการสร้างสรรค์ การเรียนรู้ คุณจะเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เสมอการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตนเองได้อย่างมาก การทำงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานอาจได้โยกย้าย หรือมีโครงการใหม่ๆเข้ามาแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ความรัก ความรักราบรื่นมีความสุขความสัมพันธ์กับคนรักมั่นคงแข็งแรงสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแท้ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรดูแลเรื่องระบบหายใจ สิ่งที่ควรระวัง ความวิตกกังวล อาจรู้สึกวิตกกังวลในบางช่วงเวลาควรหาคนที่ไว้ใจปรึกษา การตัดสินใจ ควรใช้เวลาในการตัดสินใจให้รอบคอบ สุขภาพควรดูแลเรื่องระบบหายใจเป็นพิเศษ สีมงคล สีเขียว สีแห่งการเติบโตและความอุดมสมบูรณ์ สีฟ้า สีแห่งความสงบและความคิดสร้างสรรค์ สีม่วง สีแห่งความลึกลับและการพัฒนาจิตวิญญาณ สีที่ควรหลีกเลี่ยง สีแดง สีแห่งความร้อนแรงและความขัดแย้ง สีดำ สีแห่งความโชคร้ายและความล้มเหลว หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อนาคตของคุณดูสดใส และเต็มไปด้วยโอกาส โดยเฉพาะในด้านการงานและความมั่นคงทางการเงิน การงาน คุณจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างรวดเร็วอาจมีโอกาสได้รับตำแหน่งใหม่ หรือได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานที่สำคัญยิ่งขึ้นความสามารถและความมุ่งมั่นของคุณจะนำมา ซึ่งความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ การเงินดวงการเงินค่อนข้างดีมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตจากการลงทุน หรืออาจมีลาภลอยเข้ามาโดยไม่คาดคิด ความรัก ความรักราบรื่นมีความสุขความสัมพันธ์กับคนรักมั่นคงแข็งแรงสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแท้ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องของระบบย่อยอาหาร สิ่งที่ควรระวัง ความใจร้อน ควรใจเย็นและอดทนให้มากกว่าเดิม เพราะความใจร้อนอาจนำมาซึ่งความขัดแย้งได้ ความกดดัน ความสำเร็จที่เข้ามาอาจทำให้คุณรู้สึกกดดัน ควรหาเวลาพักผ่อน และทำกิจกรรมที่ชอบเพื่อผ่อนคลาย สีมงคล สีเหลือง สีแห่งความสุขความเจริญก้าวหน้าและความมั่งคั่ง สีส้ม สีแห่งพลังงานและความกระตือรือร้น สีม่วง สีแห่งความลึกลับและการพัฒนาจิตวิญญาณ สีที่ควรหลีกเลี่ยง สีดำ สีแห่งความโชคร้ายและความล้มเหลว สีน้ำเงินเข้ม สีแห่งความเศร้าหมองและความเหงา หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันศุกร์ในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อนาคตของคุณดูสดใส และเต็มไปด้วยโอกาส โดยเฉพาะในด้านความรักและความสัมพันธ์กับผู้อื่น ความรัก คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้างทั้งเพื่อนครอบครัวและคนรักความรักของคุณจะราบรื่น และมีความสุขหากยังโสดอยู่จะมีโอกาสได้พบรักแท้ การงาน การงานของคุณมีความก้าวหน้า มีโอกาสได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถแต่ก็ควรระวังเรื่องของความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน การเงิน การเงินค่อนข้างคล่องตัวมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆแต่ก็ควรวางแผนการใช้จ่ายให้ดี สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องของระบบประสาท อาจมีอาการเครียดหรือวิตกกังวลได้ง่าย สิ่งที่ควรระวัง ความอ่อนไหว คุณอาจมีความอ่อนไหวต่อความรู้สึกของผู้อื่นมากเกินไป การใช้จ่าย ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความสัมพันธ์ ควรดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้างให้ดี สีมงคล สีชมพู สีแห่งความรักและความโรแมนติก สีขาว สีแห่งความบริสุทธิ์และความสงบ สีม่วง สีแห่งความลึกลับและการพัฒนาจิตวิญญาณ สีที่ควรหลีกเลี่ยง สีดำ สีแห่งความโชคร้ายและความล้มเหลว สีน้ำเงินเข้ม สีแห่งความเศร้าหมองและความเหงา หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันเสาร์ในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อนาคตของคุณดูสดใส และเต็มไปด้วยความมั่นคง โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงิน การงาน คุณจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างค่อยเป็นค่อยไปแต่แน่นอน อาจมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยที่ต้องฝ่าฟันไปให้ได้ความอดทน และความมุ่งมั่นของคุณจะนำมาซึ่งความสำเร็จในระยะยาว การเงิน ดวงการเงินค่อนข้างดีมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตจากการลงทุน หรืออาจมีลาภลอยเข้ามาโดยไม่คาดคิด ความรัก ความรักราบรื่นมีความสุขความสัมพันธ์กับคนรักมั่นคงแข็งแรงสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแท้ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องของระบบประสาท อาจมีอาการเครียด หรือวิตกกังวลได้ง่าย สิ่งที่ควรระวัง ความขี้เกียจ ควรขยันหมั่นเพียรให้มากกว่าเดิม เพราะความขี้เกียจอาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆไปได้ ความเครียด ควรหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ชอบเพื่อผ่อนคลาย สีมงคล สีดำ สีแห่งความมั่นคงและความอดทน สีน้ำเงินเข้ม สีแห่งความสงบและความสุข สีม่วง สีแห่งความลึกลับและการพัฒนาจิตวิญญาณ สีเทา สีแห่งความสมดุลและความสงบ สีที่ควรหลีกเลี่ยง สีแดง สีแห่งความร้อนแรงและความขัดแย้ง สีเหลือง สีแห่งความกระสับกระส่ายและขาดความอดทน หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร